สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำมังงะวายเหมือนเดิมนะคะ เป็นแนวอมนุษย์ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็น สิงโตกับม้า ซึ่งจะเป็นแนวเพื่อนสมัยเด็กกัน แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งสองคนน่ะตีตัวออกห่างจากกัน ซึ่ง คุณสิงโตก็จะชอบไปป้วนเปี้ยนแถวห้องเรียนของคุณม้า ซึ่งคุณม้าก็ไม่ชอบ แต่มันก็เขาก็คุณสิงโตก็มาตลอดตลอดกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคุณหมาป่า ซึ่ง มันก็จะมีเหตุการณ์ทำให้ทั้งสองคนมาพัวพันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องกัน ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกดี ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปติดตามค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องที่สอง ซึ่งเรื่องที่สองมันก็จะอยู่ใน อ่า part เดียวกันหรือว่าในโลกเดียวกันกับเรื่องที่หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของคุณสิงโต ซึ่งก็คือคุณหมาป่า ซึ่งหมาป่า เหมือนจะชอบคุณกระต่าย แต่คุณกระต่ายรู้สึกเหมือนจะมีปมถูกสัตว์กินเนื้อรังแกบ่อยๆ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยชอบสัตว์กินเนื้อ ส่วนคุณหมาป่าจะเป็นคนที่เหมือนชอบสัตว์เล็กๆน่ารักน่ารักด้วย แล้วยิ่งชอบคุณกระต่ายเข้าไปใหญ่ แต่ชอบมากเกินไปจนไม่กล้าคุยด้วย ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุก เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ทำให้ทั้งสองคนทั้งสองคนมาพัวพันกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องที่สามค่ะ เรื่องที่สามเนี่ยจะเป็น แนวอ่าเรียกว่าเทพเจ้าหน่อยๆก็ได้ ก็คือนางเอกของเราอ่ะ มีวันหนึ่งไปขอพรกับเพื่อนที่ศาลเจ้า ซึ่งก็ไปขอพรเรื่องความรัก แต่ศาลเจ้านั่นไม่ใช่ศาลเจ้าเรื่องความรักนะคะ ซึ่งนางเอกของเราก็ไปขอพรเสร็จก็หันไปดูอ้าวทำไมมีเด็กอยู่ด้วย แล้วก็มีหูกับหาง ซึ่งนางเอกของเราก็มองดูเพื่อนเหมือนเพื่อนไม่เห็นนางเอกเห็นแค่คนเดียวนางเอกก็ทำทำ ทำเป็นว่าไม่สนใจไม่เห็นทำเหมือนไม่เห็นละกัน แล้วก็ขอพรเสร็จก็กลับบ้าน พอกลับบ้านมา ทำไม อ่าลูกหมาป่าตัวนั้นจิ้งจอกพูดผิดค่ะขอโทษนะคะ ลูกจิ้งจอกตัวนั้นก็ตามกลับมาบ้านด้วย แล้วทำไมต้องตามนายเอกกลับมา ซึ่งแฟนก็บอกว่านายเอกขอพรเรื่องความรักไม่ใช่หรอ เขาก็เลยมาท้ายปรารถนาให้ความปรารถนาเป็นจริง ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกดีนะคะ อยากให้ไปติดตามดูค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องที่สี่ แต่เรื่องที่สี่เนี่ยมันก็อยู่ใน part ของเรื่องที่สาม แต่ว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับแบ่งเป็นคู่ที่ที่สองแทนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ของนางเอกกับคุณหมาป่า ซึ่งอาจารย์น่ะกลับจากที่ทำงานแล้วก็ไปเจอหมาที่ถูกทำร้ายแล้วก็มอมแมมก็เลยเก็บมารักษา ซึ่งพอเก็บมารักษาใช่ไหมคะ ตอนตอนอ่าก็กลับมาเที่ยงอ่ากลางคืนแล้วใช่ไหมคะ พอกลับมากลางคืนแล้วก็อ่า ทำแผลรักษาให้เสร็จ ก็ ปล่อยเอาไว้แล้วก็นอน แล้วก็เข้านอนไป พอตื่นเช้าขึ้นมาทำไมกลายเป็นเด็กไปได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกเหมือนกันนะคะ อยากไปติดไปติดตามค่ะ ทั้งสี่เรื่องนี้แปลมีแปลไทยหมดแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็ลองไปดูได้ค่ะ